สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Tech by True Digital Podcast Unleash Possibilities Together
วันนี้เสนอตอน เปทิปหรือเปเทพ รู้จัก NFT ทรัพย์สินดิจิทัลที่กำลังมาแรง จับต้องไม่ได้ แต่มูลค่ามหาศาล ว่ากันว่าในโลกนี้ไม่มีหรอกของราคาแพง มีแต่ราคาที่จ่ายได้ แล้วถ้าคุณจ่ายไหว แต่สิ่งที่ได้กลับเป็นของทิพย์ที่จับต้องไม่ได้ คุณจะยังยอมจ่ายหรือเปล่า รู้จัก NFT เปทิปหรือเปเทพกันค่ะ จากนี้ไปทรัพย์สินที่เป็นสมบัติส่วนตัวของคุณ หรือแม้แต่ของสะสมที่มีมูลค่ามหาศาล อาจไม่ได้อยู่ในรูปแบบที่จับต้องได้เสมอไป เมื่อการเกิดขึ้นของ Non-Fungible Token หรือ NFT หรือโทเค็นที่นำเทคโนโลยีบล็อกเชนมาใช้ โดยการเข้ารหัสทรัพย์สินหรือผลงานนั้นๆ ไว้กับโทเค็นให้เป็นเหรียญดิจิทัลที่มีลักษณะเฉพาะตัว แต่ละเหรียญไม่ซ้ำกัน และสามารถยืนยันการเป็นเจ้าของได้ ถ้าพูดให้เห็นภาพที่สุดก็คือ เราประมูลผลงานศิลปะที่มีชิ้นเดียวในโลกมา1ชิ้น มูลค่าหลายล้านบาท ผลงานชิ้นนั้นก็กลายเป็นกรรมสิทธิ์ของเราในทันที แต่ว่ามาในรูปแบบเหรียญดิจิทัล หรือโทเค็นที่ไม่สามารถเปลี่ยนรูปได้ ดังนั้น NFT จึงหมายถึงทรัพย์สินดิจิทัลที่มีลักษณะเฉพาะตัว มีชิ้นเดียวในโลก ไม่สามารถทำซ้ำหรือคัดลอกได้ เช่นผลงานศิลปะ เพลง ภาพวาด หรือของสะสม ก็สามารถแปลงเป็น NFT ได้ แม้จะจับต้องไม่ได้ แต่มีมูลค่าและมีอยู่จริง ไม่ใช่การเปทิปแบบใครเขาว่ากัน เผลอๆอาจเป็นการเปย์อย่างเทพ เพราะสามารถทำเงินต่อได้ให้กับเจ้าของไม่น้อยทีเดียว NFT ไม่ใช่เรื่องใหม่ค่ะ เพราะถูกพัฒนามาตั้งแต่ปี 2012 และเป็นที่รู้จักกันในแวดวงเกมเมอร์ อย่างเช่นเกม Crypto Kitties ที่เปิดให้ซื้อขายน้องแมวในแบบ NFT โดยแมวแต่ละตัวก็จะมีรูปร่างหน้าตาที่ไม่ซ้ำกัน กลายเป็นของสะสมที่อยู่ในรูปแบบทรัพย์สินดิจิทัลที่เป็น NFT หรือแม้กระทั่งการซื้อขายที่ดินหรือพัสดุในเกม Decentraland ก็ใช้หลักการเดียวกัน แต่ NFT ถูกพูดถึงในวงกว้างออกมานอกเหนือจากเกม นั่นเป็นเพราะมันถูกนำไปใช้ในแวดวงงานศิลปะดิจิทัล มีการนำผลงานศิลปะมาแปลงเป็นดิจิทัล และนำไปขายในตลาด NFT ซึ่งบางชิ้นงานมีมูลค่าสูงถึง 70 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยกว่า 2,000 ล้านบาท ตัวอย่างคือผลงาน The First 5,000 Days ของศิลปิน Beeple มากไปกว่านั้น เมื่อต้นเดือนมีนาคม 2564 ที่ผ่านมา ผู้ก่อตั้งและ CEO ของ Twitter อย่างแจ็ค ดอร์ซี่ ก็เพิ่งประกาศขายทวิตแรกของเขาเองที่ทวิตเมื่อปี 2006 ซึ่งทวิตว่า Just setting up my Twitter ในรูปแบบ NFT ผ่านแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Valuables ตลาดออนไลน์ซื้อขายผลงานศิลปะด้วยสกุลเงินดิจิทัล เหลือเชื่อไหมคะว่าทวีตก็ขายได้ด้วย และที่น่าเหลือเชื่อไปกว่านั้นก็คือ ทวีตแรกของ CEO Twitter นี้ถูกเคาะขายปิดราคาที่ 2.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยที่ 90 ล้านบาท โดยผู้ประมูลได้สิทธิ์เป็นเจ้าของ คือ CEO ของบริษัท Bridge Oracle ในประเทศมาเลเซีย ล่าสุดผลงานศิลปะของครีเอเตอร์การ์ตูนไทย อย่างนิตยสารขายหัวเราะก็เข้าสู่ตลาด NFT แล้วเช่นเดียวกัน เมื่อมีการนำภาพดิจิทัลปกขายหัวเราะฉบับแรก ที่ตีพิมพ์เมื่อปี 1973 หรือปีพ.ศ. 2516 พร้อมลายเซ็นของวิทิตอุตสาหจิต บรรณาธิการขายหัวเราะ หรือบก.วิทิตในตำนาน ถูกนำมาประมูลขายในตลาด NFT และมีนักสะสมที่ไม่ประสงค์ออกนาม ได้ประมูลซื้อผลงานดิจิทัลนี้ ไปเมื่อวันที่ 2 เมษายน 2564 ที่ผ่านมา ด้วยราคา 34,492.74 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 1 ล้านบาทไทย แล้ว NFT ต่างจาก Crypto Currency อย่างไร และสินทรัพย์แบบไหนที่เป็น NFT ได้บ้าง เพราะ NFT คือ Non-Fungible Token หรือทรัพย์สินดิจิทัลที่มีลักษณะเฉพาะตัว มีชิ้นเดียวในโลก ไม่สามารถทำซ้ำหรือคัดลอกได้ หรือนำไปแลกเปลี่ยนทดแทนกันได้ ในทางกลับกัน Fungible Token จึงหมายถึงทรัพย์สินที่ไม่มีคุณสมบัติเฉพาะตัว ไม่สามารถแยกความแตกต่างได้ แต่สามารถแลกเปลี่ยนหรือทดแทนกันได้ ซึ่ง Crypto Currency หรือเหรียญดิจิทัลทั่วไป จึงจัดอยู่ในหมวดหมู่ Fungible Token นั่นเอง เพราะมันสามารถนำไปจับจ่ายในระบบของ Crypto Currency และบาง Bitcoin ยังสามารถแปลงค่าเป็นเงินจริงได้ นอกจากนี้สิ่งที่ทำให้ NFT แตกต่างจาก Crypto Currency หรือ Bitcoin ทั่วไปนั้นมี 3 ประการค่ะ ข้อแรกคือ Unique โครงสร้างภายในของ NFT มีลักษณะเฉพาะ ไม่สามารถแก้ไขได้ มีการบรรยายคุณลักษณะว่า NFT นี้เป็นของผลงานชิ้นใด หากจะเปรียบก็เหมือนใบประกาศนียบัตรรับรองที่ลงนามความถูกต้องของเอกสาร ซึ่งพิสูจน์ได้ว่างานศิลปะนั้นเป็นของแท้ ข้อที่ 2 คือ Rare ความที่มีลักษณะเฉพาะทำให้ NFT กลายเป็นของหายาก และเป็นที่ต้องการที่มีอยู่จริง และข้อที่ 3 คือ Indivisible NFT ไม่สามารถแบ่งซื้อขายเป็นหน่วยย่อยได้ ต้องซื้อขายจำนวนเต็มของมูลค่าเท่านั้น เหมือนกับที่เราไม่สามารถซื้อตั๋วชมคอนเสิร์ตแค่ครึ่งใบได้ค่ะ นอกจากนี้แล้วคุณเองก็สามารถเอาทรัพย์สินที่มีลักษณะเฉพาะตัว หรือมีชิ้นเดียวในโลกที่คุณทำขึ้นมาเอง หรือครอบครองเป็นเจ้าของ ไปแปลงเป็นดิจิทัล แล้วนำไปขายผ่านแพลตฟอร์มที่เปิดให้ซื้อขายแบบ NFT ได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดสะสม ภาพวาด งานเพลงที่คุณแต่งขึ้น ตั๋วเข้าชมงานไอเทมในเกม หรือแม้กระทั่งลายเซ็นศิลปินบนกระดาษที่คุณเคยยื่นให้คนดังเซ็น ก็สามารถซื้อขายแบบ NFT ได้ทั้งนั้น ทำให้รูปแบบของสินทรัพย์ดิจิทัลที่ขายแบบ NFT มีความหลากหลาย และปลอดภัยจากการคัดลอกหรือทำสำเนาบนโลกออนไลน์ ด้วยความสามารถในการตรวจสอบได้ เพราะเมื่อมันถูกซื้อขายเข้ารหัสเป็น NFT แล้ว ผู้ที่ครอบครองเป็นเจ้าของหรืออ้างสิทธิ์ ก็จะมีเพียงคนเดียวในโลก สามารถตรวจสอบบนระบบบล็อกเชนได้ตั้งแต่ต้น ว่าผลงานชิ้นนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อไหร่ ซื้อขายโดยใครบ้าง ผ่านมาแล้วกี่มือ แล้วเจ้าของคนสุดท้ายที่แท้จริงเป็นใครนั่นเอง NFT ฟองสบู่ แฟชั่น หรือก้าวสำคัญของอนาคตศิลปะดิจิทัล เพราะตลาด NFT ไม่ได้ถูกจำกัดไว้แค่แวดวงเกมอีกต่อไป หลายแบรนด์ในหลายอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นวงการศิลปะ กีฬา หรือ Luxury Brand ก็เริ่มเข้ามาเล่นในตลาด NFT ไม่ว่าจะเป็น NBA Nike Vodafone หรือ Louis Vuitton เรียกได้ว่าตลาด NFT กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นแบบฉุดไม่อยู่ ด้วยตัวเลขการเติบโตของมูลค่าการซื้อขาย NFT ที่น่าสนใจ จากเพียงแค่ 41 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2018 พุ่งไปถึง 338 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อปิดปี 2020 หรือเติบโตราวๆ 824% ท่ามกลางข้อกังขาที่ว่า NFT อาจเป็นแค่กระแสหรือแค่ฟองสบู่ ที่เพียงพริบตาเดียวก็อาจแตกได้ แต่สำหรับในแวดวงของผลงานศิลปะดิจิทัลหรือ Crypto Art นั้น NFT กลับเป็นที่นิยม และมีผู้ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก โดยมีมูลค่าการซื้อขายแลกเปลี่ยนในแวดวงศิลปะดิจิทัล รวมกว่า 250 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่องานศิลปะดิจิทัลในแบบ NFT ที่เคยมีประเด็นว่าซื้อแล้วจะเอาไปอวดใครได้อย่างไร โชว์ได้ที่ไหนบ้าง ก็ได้ถูกแก้ปัญหาไปแล้ว เพราะศิลปะในรูปแบบดิจิทัลแบบ NFT นี้ สามารถเอาออกมาแสดงงานได้แล้ว ผ่านทั้งแกลเลอรี่ออนไลน์ อย่าง Flaunt และ Showtime หรือแกลเลอรี่จริงๆ ที่เริ่มให้มีการแสดงผลงานศิลปะแบบ NFT อย่างเช่น ABV Gallery ในแอตแลนตา สหรัฐอเมริกา ที่เพิ่งจัดงานแสดงศิลปะดิจิทัลแบบ NFT ชุด Chain Reactions และล่าสุด Lazy.com ก็ได้ Create Gallery ออนไลน์สำหรับแสดงผลงานศิลปะดิจิทัลแบบ NFT โดยเฉพาะ ที่เจ้าของผลงานแบบ NFT สามารถแสดงงานได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นภาพหรือเสียง จึงยิ่งมีความเป็นไปได้ว่า NFT อาจจะเป็นก้าวสำคัญของอนาคต Crypto Art ก็เป็นได้ เปทิปแล้วได้ของทิปจริงหรือไม่ เปทิปกลายเป็นเปเทพได้อย่างไร มีหลายเหตุผลนะคะที่การซื้อขายแบบ NFT ซื้อของแต่ไม่ได้ครอบครองเป็นชิ้นอันนั้น อาจไม่สามารถเรียกว่าเป็นการเปย์ทิป แต่อาจเป็นการเปย์เทพ ด้วยเหตุผลที่ว่า ผลงานที่ผู้ซื้อจ่ายเงินไปมีอยู่จริง แม้จะอยู่ในโลกดิจิทัล แต่มีการกำกับความเป็นเจ้าของความเป็น original ผ่าน NFT ไว้ และหากผู้ซื้อไม่ได้เป็นแค่ผู้สะสม แต่เป็นนักลงทุนด้วยแล้ว NFT ก็ถือเป็นทางเลือกใหม่ของการลงทุน ที่สามารถซื้อขายทำกำไรเพื่อเพิ่มมูลค่าโทเค็นที่ตนเองครอบครองได้อย่างมหาศาล แม้ในหลาย ๆ NFT นั้นไม่ได้ให้ลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญาแก่ผู้ครอบครองโทเค็น แต่บาง NFT ผู้ซื้อได้สิทธิ์ส่วนบุคคลในการใช้และเผยแพร่ผลงานศิลปะนั้น หรือแม้กระทั่งได้รับอนุญาตเชิงพาณิชย์ ให้สามารถผลิตสินค้าที่เกี่ยวข้องกับผลงาน NFT ที่ครอบครองเพื่อการค้าได้ โดยอาจมีข้อจำกัดทางมูลค่า และวัตถุประสงค์บางประการกำกับไว้ ดังเช่นการให้สิทธิ์เชิงพาณิชย์กับอัลบั้มใหม่ของวง Kings of Leon แบบ NFT โดยแพลตฟอร์ม Yellow Heart และในทางกลับกันสำหรับผู้ขาย หากเป็นครีเอเตอร์หรือศิลปินแล้ว ตลาด NFT จึงหมายถึงต้นทุนที่ต่ำลงในการจัดส่งผลงาน ส่วนการเพิ่มมูลค่าของผลงานศิลปะจะมากขึ้นเท่าไหร่นั้น ย่อมเป็นไปตามความชอบและความพึงพอใจของผู้ซื้อ แบบนี้จะไม่เรียกเปเทพได้อย่างไร แม้จะยังต้องดูกันอีกยาวๆ เพราะยังมีโจทย์ของตลาด NFT เรื่องข้อกฎหมายเกี่ยวกับสิทธิที่แท้จริงของผู้ครอบครอง และวิธีการในการจัดเก็บ NFT ว่าควรอยู่ในแพลตฟอร์มลักษณะใด และจะมีเทคโนโลยีใหม่มาช่วยตอบโจทย์นี้ได้หรือไม่ แต่ฟังมาจนถึงตรงนี้แล้ว ลองไปคิดเล่นๆก็ได้ค่ะว่า ถ้าหากจะครอบครองทรัพย์สินดิจิทัลแบบ NFT แล้วก็ ผลงานประเภทไหนที่คุณยอมจ่ายได้ จ่ายแล้วจับต้องไม่ได้ แล้วยอมจ่ายที่เท่าไหร่ เพราะเรื่องความรักความชอบนี่ไม่เข้าใครออกใคร จะเปย์ทิปหรือเปย์อย่างเทพก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจ ยิ่งในโลกนี้การได้ครอบครองไม่ว่ารูปแบบใดก็เป็นไปได้แล้วทั้งนั้น
พบกับ Tech by True Digital Podcast UnleashPossibilitiesTogether ได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะ